สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเล่าอมตะของไทยเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นนิทานที่สอนให้เรารู้ว่า พลังของการลุกขึ้นสู้เนี่ย มันสามารถเปลี่ยนความยากลำบากให้กลายเป็นความแข็งแกร่งที่งดงามที่สุดได้ยังไง
เอาละครับ ลองนึกภาพตามกันนะครับ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่อยู่ติดกับป่าใหญ่เลย บรรยากาศเนี่ยเงียบสงบมาก มีทุ่งนาสีเขียวขจี แล้วก็ได้ยินเสียงน้ำไหลเบาๆ คลอไปตลอด ที่นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด
ในบทแรกนี้เรามาทำความรู้จักกับตัวเอกของเรื่องกันต่อนนะครับ เขาชื่อต้นกล้าครับ ซึ่งในช่วงชีวิตวัยเด็กของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เปี่ยมไปด้วยความสุข แล้วก็ได้รับรากฐานที่สำคัญมากๆ ที่จะนำทางเขาผ่านบททดสอบที่โชคชะตากำลังจะหยิบยื่นให้ในอีกไม่นานนี้ครับ
ต้นกล้าเนี่ยเติบโตมากับเสาหลักสองต้นเลยค่ะ ฝั่งคุณพ่อก็จะสอนเรื่องความซื่อสัตย์เรื่องคุณค่าของหยาดเหงื่อแรงงาน ในขณะที่คุณแม่ก็จะปลูกฝังเรื่องความเมตตา แล้วก็การให้อภัย ซึ่งบทเรียนจากทั้งสองท่านนี่แหละค่ะ ที่เป็นเหมือนเข็มทิศที่จะนำทางชีวิตของต้นกล้า ให้ก้าวผ่านช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดไปได้
แล้ววันหนึ่งครับ ชีวิตที่สงบสุขของต้นกล้าก็เปลี่ยนไป เมื่อมีพายุลูกใหญ่พัดเข้ามาแบบไม่ทันให้ได้ตั้งตัวเลย แล้วเหตุการณ์นี้แหละครับ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเด็กชายคนนี้ไปตลอดกาล
ตอนนั้นต้นกล้าอายุแค่ 10 ขวบเองครับ พายุร้ายลูกนั้นพรากทั้งคุณพ่อคุณแม่ไป ทิ้งให้เขาต้องอยู่ตัวคนเดียว จากโลกที่เคยสดใสของเขา มันกลายเป็นโลกที่แบบว่างเปล่าไปหมดเลย แล้วเขาต้องเผชิญกับความจริงที่โหดร้ายนี้ เพียงลำพังจริง ๆ ครับ
แต่ว่านะครับท่ามกลางความมืดมิดทั้งหมดเนี่ยคำพูดสุดท้ายของพ่อก็ยังคงดังก้องอยู่ในใจของเขา มันไม่ใช่แค่คำสอนธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันเป็นเหมือนพลังที่ทำให้เขามีกำลังใจที่จะก้าวเดินต่อไป
และในจุดนี้เองครับ ที่ต้นกล้าตัดสินใจแล้วว่า เขาจะไม่ยอมให้โศกนาฏกรรมครั้งนี้ มาเป็นตัวกำหนดชีวิตเขาเด็ดขาด แต่เขาจะใช้มันนี่แหละ ใช้ความเจ็บปวดทั้งหมดนี้แหละ เป็นแรงผลักดันเพื่อสร้างชีวิตที่ดีกว่าให้ได้
แล้วเขาก็มีแผนการเอาตัวรอดที่ชัดเจนมากเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือเผชิญหน้ากับความลำบากตรงๆ เขารับจ้างทำงานทุกอย่างเพื่อแลกกับอาหารแล้วก็ที่พัก ต่อมาคืออยู่อย่างประหยัด ใช้ชีวิตให้เรียบง่ายที่สุด แล้วก็เก็บออมทุกบาททุกสตางค์ และสุดท้ายที่สำคัญมากๆ คือ แสวงหาความรู้ ทุ่มเทเวลาให้กับการศึกษาให้ได้มากที่สุด คือเขาไม่ได้แค่เอาตัวรอดไปวันๆนะคะ แต่เขาสู้แบบมีเป้าหมายเลย
ต้นกล้าเชื่ออยู่อย่างหนึ่งครับว่า ความรู้เนี่ยคืออาวุธเพียงอย่างเดียว ที่จะไม่มีใครมาแย่งไปจากเขาได้สำหรับเขาแล้วความรู้มันไม่ใช่แค่เครื่องมือสู่ความสำเร็จนะ แต่มันคือเกราะป้องกันความไม่แน่นอนของอนาคต เป็นสิ่งเดียวที่เขาสามารถสร้าง และเป็นเจ้าของได้อย่างแท้จริงครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่า ความพยายามทั้งหมดของเขาจะพาเขาไปถึงจุดไหน การเดินทางจากเด็กชายตัวเล็กๆ ในหมู่บ้าน สู่เมืองใหญ่ที่มีแต่ตึกสูงๆ เรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงต่อ ไปดูกันครับ ต้องบอกว่าทุกย่างก้าวบนเส้นทางนี้ แลกมาด้วยชั่วโมงการทำงานที่นับไม่ถ้วนเลยนะ ตอนเริ่มต้นเนี่ย เขาก็เริ่มจากการทำงานในตำแหน่งเล็กๆ ในเมืองใหญ่ แต่พอเวลาผ่านไปหลายปี ด้วยความขยันของเขานี่แหละ เขาก็ค่อยๆ ได้เลื่อนตำแหน่ง จนในที่สุดครับ เขาก็กลายเป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเอง ความสำเร็จของเขาไม่ได้มาจากโชคช่วยเลยแม้แต่น้อย แต่มาจากความเพียรพยายามล้วนๆ เรื่องราวของต้นกล้านี่เป็นเครื่องย้ำเตือนเราเลยนะครับว่า ความสำเร็จที่แท้จริงเนี่ย มันสร้างขึ้นมาจากรากฐานของความซื่อสัตย์และการทำงานหนัก ซึ่งก็คือคุณค่าที่เขาได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นความรับผิดชอบ การมาก่อนกลับทีหลัง หรือการให้ความสำคัญกับงานทุกชิ้น แต่ว่านะครับ สิ่งที่ต้นกล้าทำหลังจากที่เขาประสบความสำเร็จแล้วต่างหาก คือสิ่งที่บ่งบอกถึงคุณค่าที่แท้จริงในตัวตนของเขา และเป็นเหมือนมรดกที่เขาทิ้งไว้เบื้องหลังครับ คือแทนที่เขาจะใช้ชีวิตสบายๆหรูหราในเมืองใหญ่นะครับ เขากลับเลือกที่จะนำความมั่งคั่งทั้งหมดที่สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรง กลับไปพัฒนาหมู่บ้านที่เขาเติบโตมาค่ะ ต้นกล้าไม่เคยลืมรากเหง้าของตัวเองเลย เขารู้ดีว่าความสำเร็จทั้งหมดจะไม่มีความหมาย ถ้าไม่ได้แบ่งปันกลับคืนสู่บ้านเกิด แล้วสิ่งที่เขาทำก็คือ การลงทุนสร้างโรงเรียนแห่งใหม่ แล้วก็ห้องสมุดชุมชนครับ เขาเชื่อว่าการศึกษานี้แหละ คือกุญแจสำคัญที่จะทำลายวงจรความยากจนได้ เขาเลยอยากมอบโอกาสที่ตัวเขาเองไม่เคยได้รับ ให้กับเด็กๆ ในหมู่บ้านของเขาครับ ถ้อยคำที่ต้นกล้าแบ่งปันกับเด็กๆ ไม่ใช่แค่คำแนะนำนะครับ แต่มันคือบทสรุปจากทั้งชีวิตของเขาเองเลย เป็นเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นถึงความหวังและพลังใจว่า ถึงแม้ชีวิตจะเริ่มต้นได้ไม่สวยงาม แต่เราก็เลือกที่จะสร้างตอนจบที่ยิ่งใหญ่ได้เสมอ แล้วเรื่องราวที่น่าทึ่งทั้งหมดของต้นกล้า สอนอะไรกับเราบ้าง เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันในบทสรุปนี้ครับ ลองนึกถึงเพชรดูสิครับ มันก่อตัวขึ้นภายใต้แรงกดดันมหาศาล เช่นเดียวกันเลยครับ ความแข็งแกร่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา ก็มักจะถือกำเนิดขึ้นจากช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิต นั่นแหละครับ คือความหมายที่แท้จริงของคำว่า หัวใจเพชร เรื่องของต้นกล้าสอนเราว่า สิ่งที่กำหนดตัวตนของเราจริง ๆ ไม่ใช่สถานการณ์ที่เราต้องเผชิญนะครับ แต่คือสิ่งที่เราเลือกที่จะทำเมื่อต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์เหล่านั้นต่างหาก ความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่จุดเริ่มต้น แต่สร้างขึ้นจากความกล้าและความพยายามที่ไม่ยอมแพ้ของเราเอง และนั่นก็เป็นคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราได้กลับไปฉุกคิดกันนะคะว่า บททดสอบไหนในชีวิตของเราที่กำลังหล่อหลอมหัวใจเพชรของเราให้แข็งแกร่งขึ้นมาอยู่ในตอนนี้